เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าจะดีแค่ไหนถ้าเรามี AI ที่เป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญ รู้ลึกรู้จริงในข้อมูลส่วนตัวของเรา หรือเอกสารเฉพาะทางของบริษัทเราเนี่ย แต่ปัญหาใหญ่เลยก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้ AI มันเข้าใจข้อมูลพวกนั้นได้ ทีนี้ลองนึกภาพว่าถ้ามีเครื่องมือที่เข้ามาทลายกำแพงนี้ทิ้งไปเลยล่ะครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกุญแจดอกใหม่จาก Google ที่บอกเลยว่าจะมาปลดล็อกศักยภาพ AI แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมติว่าเราอยากสร้างแชทบอทที่ตอบคำถามเกี่ยวกับคู่มือสินค้าทั้งหมดของบริษัทเราได้เป๊ะๆเลย หรือสร้างผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ทุกเรื่องจากบันทึกการประชุมที่เราเคยจดไว้ทั้งหมด คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะทำสิ่งนั้นได้ยังไง นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายคนสร้าง AI ทุกคนเลย จริงๆ คำตอบทางเทคนิคมันก็มีนะครับ เขาเรียกว่า RAG หรือ Retrieval Augmented Generation พูดง่ายๆ เลยก็คือ มันเป็นเทคนิคที่ให้ AI ไปค้นข้อมูลจากแหล่งที่เราเตรียมไว้ให้ ก่อนที่จะสร้างคำตอบออกมา เออ ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การจะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างข้อมูลของเรากับสมองของ AI เนี่ย มันโอ้โห มันคือความท้าทายระดับมหากาพย์เลยทีเดียวครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาลองเปิดฝากระโปรงดูกันหน่อย ว่าการสร้างระบบ RAG ขึ้นมาเองเนี่ย มันเหมือนกับการพยายามสร้างเครื่องยนต์ฟอร์มูล่าวันด้วยเครื่องมือช่างที่มีในบ้านเลยครับ คือมันเต็มไปด้วยชิ้นส่วนเล็กๆ น้อยๆ ที่พร้อมจะพังได้ตลอดเวลา และนี่แหละครับ คือจุดที่โปรเจกต์ดีๆ หลายๆ โปรเจกต์ต้องพับไปอย่างน่าเสียดาย ภาพที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ มันคือแผนผังความปวดหัวของคนทำ AI เลยก็ว่าได้ครับ คือต้องเริ่มตั้งแต่จัดการที่เก็บไฟล์ ไหนจะต้องมาคิดอีกว่าจะหั่นข้อมูลเป็นชิ้นเล็กๆ ยังไงให้มันพอดีคำ แล้วก็ต้องไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า embeddings ซึ่งมันก็เหมือนกับลายนิ้วมือดิจิทัลของข้อมูลแต่ละชิ้นนะครับ เราทั้งหมดนี้นะ ต้องทำเองหมดเลย สร้างเอง ดูแลเอง โห เหมือนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ทั้งผู้กำกับ คนเขียนบท นักแสดง เหมาคนเดียวเลยครับ แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าความปวดหัวทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันหายวับไปได้ในพริบตา และนี่คือสิ่งที่ Google กำลังจะมอบให้เราครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ File Search เครื่องมือที่จะเปลี่ยนภูเขาแห่งความซับซ้อน ให้กลายเป็นแค่เนินดินเตี้ยๆเลย สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในภาพนี้นะครับ คือสิ่งที่มองไม่เห็น ไอ้ความซับซ้อนทั้งหมดนั่นนะครับ มันถูกซ่อนเอาไว้เบื้องหลัง Gemini API หมดแล้ว คือมันไม่ใช่เครื่องมือที่ต้องไปติดตั้งเพิ่มอะไรเลยนะครับ แต่มันคือความสามารถใหม่ที่ฝังมาให้พร้อมใช้ได้ทันที ถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ Google เขารับบทเป็นทีมวิศวกรหลังบ้านที่เก่งที่สุดในโลกไปเลยครับ คอยดูแลเครื่องยนต์ที่วุ่นวายทั้งหมดให้เรา เพื่อที่ว่าเราในฐานะคนสร้างเนี่ยจะได้มีเวลาไปคิดไปออกแบบสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งก็คือประสบการณ์ดีๆ ที่จะส่งมอบให้ผู้ใช้งานนั่นเอง โอเค ได้เวลามาแกะกล่องของขวัญชิ้นนี้กันแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า เวทมนต์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเรียบง่ายของ File Search เนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ และนี่คือ 4 เสาหลักที่ทำให้ File Search มันเจ๋งมาก ๆ ครับ ตั้งแต่ความง่ายในการใช้ การค้นหาที่ฉลาดสุด ๆ ความน่าเชื่อถือของคำตอบ ไปจนถึงความยืดหยุ่นที่รับข้อมูลได้แทบทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ Vector Search นี่แหละ คือเวทมนต์ของจริง มันไม่ใช่การหาคำแบบตรงๆตัวอักษรนะครับ แต่มันคือการค้นหาตามความหมายครับ อธิบายแบบนี้มันเหมือนกับเราถามเพื่อนว่า วันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆ แล้วเพื่อนก็แนะนำร้านส้มตำเด็ด ๆ ให้ แทนที่จะไปหาร้านที่มีคำว่าแซ่บอยู่ในชื่อ นี่แหละครับ คือความฉลาดของ Vector Search อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือความน่าเชื่อถือครับ คือ AI มันไม่ได้แค่ตอบมาลอยๆ นะ แต่มันจะบอกด้วยว่า เฮ้ คำตอบนี้นะ ฉันไปอ่านเจอมาจากไฟล์นี้นะ 52 บรรทัดที่ 3 ไปเช็คดูได้เลย ซึ่งฟีเจอร์แบบนี้แหละครับที่มันสร้างความไว้วางใจให้เราได้จริง ๆ ส่วนภาพนี้ก็โชว์ให้เห็นเลยครับว่า มันไม่เกี่ยงเลย ไม่ว่าข้อมูลของเราจะเป็นไฟล์รายงาน PDF บันทึกประชุมใน Word หรือแม้กระทั่งโค้ดโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้ ก็สามารถโยนทั้งหมดนี้ลงไปในหม้อต้มความรู้ใบใหญ่ใบนี้ได้เลยครับ และตอนนี้เรามาถึง 2 เหตุผลหลักที่ทำให้ผมเชื่อว่า File Search ไม่ใช่แค่เครื่องมือใหม่ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของวงการ AI เลยทีเดียว นั่นก็คือความง่ายแบบสุดๆ และราคาที่ต้องบอกว่าช็อกวงการครับ ภาพนี้คือชัดเจนที่สุดเลยครับ ฝั่งซ้ายคือแผนที่เขาวงกตที่เราต้องคลำทางไปเอง ส่วนฝั่งขวามันคือประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดราเอมอนเลยครับ แค่อัปโหลดไฟล์ แล้วก็เรียกใช้ API จบ มันคือการย่อเวลาจากที่อาจจะต้องทำเป็นสัปดาห์สัปดาห์ ให้เหลือแค่โค้ดไม่กี่บรรทัดเท่านั้นเอง เอาละครับ มาถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุด แล้วราคาล่ะ นี่คือหมัดแรกครับ เราจ่ายแค่ครั้งเดียว ตอนที่อัปโหลดไฟล์เข้าไปครั้งแรกเนี่ยแหละ ในราคาแค่ประมาณ 5 บาท ต่อข้อมูลที่เทียบเท่ากับหนังสือเล่มหนาๆหนึ่งเล่ม ใช่ครับ จ่ายแค่นั้นจริง ๆ และนี่คือหมัดน็อกเอาท์ของจริง หลายคนอาจจะคิดว่า แล้วค่าใช้จ่ายอื่นๆ ล่ะ ค่าเก็บข้อมูล ค่าเรียกใช้ทุกครั้งที่ถาม ปกติแล้วเนี่ยคือค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด แต่สำหรับ File Search คำตอบคือฟรีครับ ถูกต้องครับ ฟรีทั้งหมด ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่เปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง มันทำให้ต้นทุนในการทำ AI แบบนี้ลดลงจนน่าตกใจ โอเค ฟังเรื่องทฤษฎีมาเยอะแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ของจริงเมื่อนำไปใช้งานแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันเป็นยังไง มาดูตัวอย่างจากบริษัทที่ได้ลองใช้เครื่องมือนี้ก่อนใครเพื่อนเลยครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Beam ครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ AI ช่วยในการสร้างเกม ซึ่งแน่นอนว่าคนทำเกมเนี่ยต้องมีข้อมูลอ้างอิงมหาศาลเลย และพวกเขาก็ได้นำ File Search เข้ามาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ครับ นี่คือคำพูดจากทีมงานของ Beam โดยตรงเลยนะครับ กระบวนการที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการหาข้อมูลอ้างอิงด้วยมือ ตอนนี้เหลือแค่ไม่ถึง 2 วินาที ลองจินตนาการตามดูนะครับ จากหลายชั่วโมง เหลือไม่ถึง 2 วินาที มันคือการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าไม่น่าเชื่อเลยจริง ๆ แล้วกราฟแท่งนี้ก็ตอกย้ำภาพนั้นให้ชัดขึ้นไปอีกครับ ไอ้แท่งสูงลิ่วที่เราเคยคิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนี่ย ตอนนี้มันถูกย่อลงมาจนแทบจะติดพื้นเลย นี่มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงประสิทธิภาพเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วนะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดที่เปลี่ยนวิธีการทำงานไปตลอดกาล สำหรับนักพัฒนาที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มือไม้เริ่มสั่น อยากจะลองของใหม่ใจจะขาดแล้วล่ะก็ ไม่ต้องรอเลยครับ สามารถเข้าไปอ่านเอกสารเพิ่มเติม หรือจะกระโดดเข้าไปลองเล่น demo ใน Google AI Studio ได้ทันทีเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย การหาข้อมูลอาจจะเป็นกำแพงที่สูงที่สุดและแพงที่สุดในการสร้าง AI แต่เมื่อกำแพงนั้นมันถูกทลายลงแล้วคำถามใหม่ที่น่าสนใจกว่าก็คือ แล้วเราล่ะจะสร้างสรรค์อะไรที่น่าทึ่งขึ้นมาได้บ้าง